ไกอาเพื่อสุขภาพ
เคล็ดลับใหม่จากพระอาจารย์ไก่ พระอาจารย์ไก่บอกว่ามีอันที่ใกล้ตัวมากๆ คนคาดไม่ถึงคือดอกอัญชัน
ฮะดอกอัญชันเนี่ยฮะถ้าเราเอาไปทำน้ำอัญชันไปอันนั้นก็สรรพคุณไปอย่างหนึ่งอันนี้จะพูดถึงดอกสดๆเลยนะฮะถ้าน้ำหนักไม่เกินห้าสิบเนี่ยเช้าหนึ่งสองดอกถ้าเกินห้าสิบไปก็อาจจะสามดอกถ้าจะอ้วนมากกว่านั้นก็สี่ดอกช่วยเรื่องของไขมันเส้นเลือดคือรักษาเส้นเลือดสมอง
อืม
แล้วก็บำรุงสายตาผลพลอยได้อีกอันนึงก็คือผมไม่ค่อยงอกแต่ว่าต้องสม่ำเสมอนะฮะบางคนบอกไปกินอย่างนู้นนี้แล้วอันนั้นคุณต้มคุณกินผัดกินผักคนละอันแต่ถ้ากินสดเช้ามาเนี่ยฮะเด็ดเลยผมเด็ดโชว์เลยนะกินเลยเนี่ยเด็ดมาปุ๊บ ปรับอ่า
อืม
ครับ
รสชาติเป็นยังไงคะ
มันจะหวานฮะลองดูได้คุณเก๋สะอาดพอแล้วผมปลอดสารพิษ
อันนี้ต้องบอกว่าพระอาจารย์ไก่ปลูกเองนะคะ
ครับ
มีมดหนึ่งตัวด้วยนะคะ ให้รู้ว่ามันปลอดภัยจริง
อ่าเนี่ยปลอดภัยจริงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเนี่ยลองเคี้ยวดูเลยฮะแล้วจะดูว่ารสชาติเป็นไงเป็นไม้ประดับได้ด้วยเป็นสมุนไพรได้ด้วยเป็นอาหารที่เราจะทำกับข้าวกินก็ได้
คือ อืม
นี่คืออัญชัน
รสชาติเหมือนผัก
แต่มีหวานนิดๆนี่
หน่อยนิดๆมันจะมีความเหม็นเขียวนิดเดียวนะคะ
อ่าอันนี้คือสายแล้วคุณเก๋ลองนึกถึงว่าเช้ามันจะมีน้ำค้าง
อืม เย็นๆนะคะ
อ่าเขาถึงก็ต้องกินตอนเช้าไงมันจะได้ประโยชน์จากน้ำค้างด้วยเราก็มาสะบัดสะบัดสะบัดหน่อย
อืม เฮ้ย จริงๆอร่อย
อ่าลองเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วเราจะรู้ว่ามันอร่อยฮะเนี่ยดอกอันนี้อันนี้โบราณการเลยอีกพันหนึ่งก็จะมีเป็นชั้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 นแต่ผมชอบพันนี้มากกว่าอร่อยกว่า
กินเยอะต่อเนื่องเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะกินได้ทุกวันกินได้เรื่อยๆเพราะปริมาณที่เรากินเนี่ยมันไม่ได้มากอย่างสองดอกเนี่ยก็กินสองดอกทุกวันทุกวัน
เราไม่ได้กินเยอะ อืม และที่สำคัญคือถ้าปลูกเองดีที่สุดเพราะเราจะปลอด
อ่าปลูกเองจะใส่กระถางใส่อะไรก็ได้ฮะแต่นี้ว่าบางช่วงมันก็ไม่มีไงหมายความว่าเราก็ไม่ได้กินทั้งปีเพราะบางช่วงเนี่ยใช่เขามีช่วงเวลาเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าพืชพันธุ์ทั้งหลายแหล่ที่เขามีดอกผลช่วงไหนน่ะแสดงว่าช่วงนั้นน่ะมันจะต้องมีโรคมีอะไรที่จะต้องใช้ไอ้พวกนี้เข้าไปแก้
อ๋อ มันก็จะมีช่วงเวลาพักของเราเองใช่ไหมคะ อืม
ไม่งั้นเขาไม่มีเขาไม่เกิดเขาถึงเรียกว่าตามมีตามเกิดตามฤดูกาล เนี่ยเนี่ยคือคือคำโบราณที่ว่าเอ้ยกินอาหารเนี่ยตามมีตามเกิดคืออะไรที่มันเกิดช่วงไหนอย่างเช่นช่วงฤดูหนาวมันมีอะไรชาวบ้านเขาจะกินอะไรทำไมทำไมเขาต้องกินแกงส้มเดี๋ยวไล่หวัดไงใช่ไหมไข้หัวลมทำไมต้องกินแกงส้มดอกแค
อ๋อ พระอาจารย์พูดเหมือนในที่เคยได้ยินอันหนึ่งคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผักถิ่นไหนถิ่นนั้นน่ะเขาเกิดมาเพื่อดูแลคนถิ่นไหนถิ่นนั้น
นะ ฮะ ถูกต้องฮะเหมือนกับว่าโรคเกิดที่ไหนยาก็เกิดที่นั่น
อ
เนี่ยืเพราะฉะนั้นอัญชันเนี่ยช่วงหน้าฝนก็ก็จะงามแสดงว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราต้องกิน
ม เจ้าค่ะ ค่ะ
ออพออีกฤดูนึงก็จะมีอย่างอื่นขึ้นมาเอาเราเราเราลองดูนะทำไมมังคุดกับทุเรียนเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกันนะ
อ๋อมันร้อนกับเย็น
มาอ่ามังคุดก็ดับความร้อนของทุเรียนถ้าเรากินจำนวนที่มากพอหรือ balance กับทุเรียนนะเลือกมาเนี่ยไม่มีกลิ่นทุเรียนเลยอันนี้ทดลองมาแล้วด้วยตัวเองจริงๆแต่ผมก็บอกไม่ได้ว่าประมาณแค่ไหนนะแต่วันนั้นที่กินเนี่ยเออเว้ยหนึ่งไม่ไม่ไม่มีการร้อนในแล้วก็ดับกลิ่นทุเรียนจริงด้วย
คือจริงๆแล้วจะเยอะจะน้อยแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกเพราะกำลังคน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นต้องดูที่ตัวเองฮะไอ้ตัวนี้ไงก็ถึงบอกว่าถ้าน้ำหนักไม่เกินห้าสิบก็สองดอก
อืมค่ะ
ถ้าเกินห้าสิบไปหกสิบ สามสี่ดอกสี่ห้าดอกก็พอแล้วอย่าไปกินเยอะคือบางครั้งอย่ากินเยอะมันก็ไม่มีประโยชน์บางทีอาจจะเป็นโทษ
คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรที่เยอะน้อยให้กินน้อยไว้ก่อนแล้วให้มันค่อยๆสะสม
ฮะ ค่อยๆค่อยๆเพิ่มนี่คือประโยชน์ของ อัญชัน
สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ
สมุนไพรใกล้ตัวไม้สี่ปอฮะของผมอ่ะสี่ปอ ประดับประโยชน์ประแดกประดม
ประแดกประดมประแดกคือกิน
อ่าประแดกคือกินเนี่ยประดมคือหอมได้อันนี้ประดับก็ได้เนี่ยประโยชน์
เก๋อยากเอาอัญชันไปเพาะอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วเนี่ยสมมติถ้าขึ้นมาทำธรรมชาติเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
ครับ ป้าบเลยฮะ นี่ฮะเม็ดอ่าแกะดูมีมีผักแก่เยอะอยู่เพราะว่าเขาออกดอกมาหลายหลายเพลาแล้ว
อ๋อนี่คือเม็ดพันธุ์ของ
อ่าอันนี้อันนี้ฝักสด
โอ้ฝักสด
นี่ฝักสดนี่ฝักแก่
อ๋อนี่คือเอาเมล็ดตัวนี้
นี่โอ้โหเนี่ยเอาไปแค่นี้แหละเดี๋ยวพักเดียวบ้านคุณเก๋จะเต็มไปด้วย
อัญชัน
อัญชัน
เอาเก๋ไปจริงๆเนี่ย
ขึ้นง่ายออกดอกเร็วฮะเนี่ยเอาไปแจกได้เลยฮะเนี่ยใส่กระถางก็ได้ครับ
เอาไปปลูก
ไกอาร์เพื่อสุขภาพ